ถือว่าทางน้องมะนาวก็ สิมีข่าวดีเข้ามาแล้วใส่เนาะผูกคอต่อแขนโอ้ยสิได้เป็นเจ้าสาวแล้วเด้นี่เดี๋ยวนี้ก็เดือนเท่าไหร่เฮ้ยเดือน3 เลยเนาะ
คือ เดือนสาม
ก็สิฮอดได้แล้วว่าเฮ้ยเดือน4ออกใหม่บ่ได้เฮมเฮ้ย
ออกไหม
ออกใหม่
เดือนสี่ออกไหม
โอ้ยใกล้สิฮอดแล้วซั่นนี่เนาะ
ออกไหมจะค่ำนะ อ๋อเดือนสี่ออกไหมหก้ค่ำ
โน คันสิเว้าแล้วก็ยังอีกเดือนหนึง
เบิดเดือนนี้นะ
แม่น
เบิดเดือนนี้ออกมาเดือนหน้าเนาะ เตรียมพร้อมมาได้เป็นยังกะเบิดยังไม่ได้
สุดชิดเด้
ถามเจ้าสาวก่อน ชุดไล่แล้วค่ะ
เชื่อยังบ่ได้
นึกไหมดู
ฮะ
เชื่อสุมายังบ่ได้เหรอ
เสื้อสมายังบ่ได้
เชื่อสมัยบ่ได้
แม่น
ได้แต่ชุด เจ้าสาวน่ะมีแล้ว
มีแล้ว
ไปซื้ออะไรหาน้องมะนาว
เพิ่นบอกเองเพิ่นบ่
50 ล้าน
50 ล้าน
ข้ามบาทหนึ่ง
อ๋
โอ้โห
งัวงัวงัวสองโตวเหาะ
อ อ๋อ เป็นแน่ในช่วงที่ว่าห่างจากลูกจากเมียคิดฮอดเมียอยู่บ่
คิดฮอด
คิดฮอดอยู่ติ
คิดฮอดแล้ว
เออ
มาหน้าเลยคิดฮอดผัวอยู่ว่าเห็นมาหน้าตอนผัวบ่อยู่นะ
นอดอยู่
คิดฮอดอยู่
เออ
เออ
น้ำตาเกือบหน่วยทุกคืนไม่ยากนี่ บ่
บ่ปานนั่นดอก
เออ เอาอย่ามาคิดฮอดแบบเขาไม่ประมาณเนาะ
เออ
กำลังอยู่ร่วมกันมาจากกันเด้
อยู่นำกันบ่ได้เฮิงวัดเดี๋ยวที่
จูดบ่ได้สวยล่ะ
คือบ่ได้ได้
มันลมเนาะ
บ่แห้งแน่ใหม่เพื่องไม่เท่าสิให้หัวอีกแล้ว
ล่ามมาใส่ม้วนนี่เอาบ่ได้เด้อ
แม่นได้หมอบ่ได้เลย
โอ้
มันลม
ไปเบิดแล้วกระปาดหัวเหี้ยแล้วแล้วมันนะมีแต่ไม้ดอกๆครับ
อืม
มุนเบิดแล้วน่ะมันน่ะ แล้วน้องมะนาว <laughs> แม่ถามว่าสิโยกไปสะพานนี่บัดนี้ <laughs> จูนเขาว่าไง โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องปาลงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้เปิดภาพกันขึ้นมาก็พบเจอกันพี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่หน้าน้องมะนาวเนาะพี่น้องเนาะเดินทางมาพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าทั้งผัวเพิ่นเนาะ มาจากเวียกจากงานแล้วก็ นี่แหละทางเฮาก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเนาะมาแต่ก่อนหน้านี้ก็เลยมื้อนี้มี เวลาแน่พี่น้องเนาะก็บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปนอกก็เลย มาหาทางน้องมะนาวเพิ่นพี่น้องเลยก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดย
โอ้ให้เกสบายดีได้เกเด้อ
ภาพบรรยากาศออกมาทางทุ่งไร่ทุ่งนาก็ลมๆหนาวๆแน่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังนี่นะ
ทางเคยใหม่เฮา
เป็นละหัว
ทางน้องมะนาว
เออปลูกผัก เฮ็ดกาเกียมไว้บ่
สบายดีเด้อไอเกดเด้อ สบายดีสบายดีทั้งน้องมะนาว ขุดขุมบ่เฮ้ย
ขุดขุมไม่ปลูกผักกาเกียมไว้เพิ่นน่ะ
โอ้
ดินก็อยากแข็งดินก็
เออแข็งแล้วบ่
สิเฮ็ดนานพักบ่บัดนี้สิเฮ็ดหัวอ้อมเฮ็ดนานพักบัดนี้เนาะ เฮ็ดแต่พี่ไปหาหัวตัวนั้นบ่
แม่น
กว้างเติบเด้เนาะเฮ้ย
ไปฮอดพุ่นเนาะ
เราสิอ้อมเอาตัวนี้เลยเดี๋ยวหัวสิงไข่เลยเนาะอันนี้
แม่น
ใกล้เที่ยงแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย
เออเอาซำนั้นแหละเออ
พากันนอนนาบ่เฮ้ยน่ะ
บ่ไว้นอน
โอ้ตื่นเช้าน่ะมาบ่
ตื่นเช้าน่ะมา
เที่ยวเมื่อเที่ยวมานะเนาะ เอาไผนอนเผางัวซะ
ไปนอน
บ่มี
บ่มีคนนอน
จูงมือจูงมาบ่งัวจักโตงัวน่ะ
คือหมูเจอออกมาคืน
งัวจักโตเฮ้ย
เจ้างัว
สองตัว
ใช่เออแม่นบ่นั่นน่ะ
แม่มันตายตัวหนึ่งนะ
ตายตัวหนึง
มันโชว์ดอก
ยามแลงอยู่บ่ได้ปล่อยบ่ซั่นน่ะ
ฮะ
ยามแลงบ่ได้ปล่อยบ่
บ่
ยันไปบ่
มันไปงัว
ไอ้งัวบ่มีหมู่เลยซะไร
งัวมีหมู่บ่ มันไปเลยเนาะ
ถือว่า ลูกผัวมานี่ก็ดุมันพี่น้องเอ้ยเนาะขยันขันแข็ง
เดี๋ยวผัวมาแล้วก็ผัวพาเฮ็ดมันก็ต้องได้เฮ็ดนำกันแน่เนาะมะนาวเนาะ เออนี่ผู้เดียวบ่เฮ็ดได้บ่บ่มีผู้พาเฮ็ดบ่
<laughs>
นั่นแหละเพิ่นว่าก็มีลูกมีผัวก็อีกแบบนึง
มา ได้จักมื้อแล้วทางอันไอเกดเพิ่นน่ะน้องมะนาว
มาเลยฮอดที่มืออยู่เด้
เออ
มาแต่บุญเดือนในไผ่
โอ้มาแต่มื้อนั้นพุ่น
มา
11
ตั้งมานี่บ่ไอ้เกด จะตั้งมาบ่หรือว่าจั่งใด
ตั้งมาอีกแล้ว
ตั้งมาเฮ็ดเวียกนี่บ่หรือว่าจั่งใด
แม่น
เอ
มาแต่งดองบ่เฮ้ย
อ
เดือนสี่พู้น
อ๋อ
มาเตรียมไว้นี่แหละมีหยังก็เตรียมไว้
เออเตรียมไว้เบิดแล้วมันหยังกันเนาะ
ตามฮอด
บัดนี้หันคืออันน่ะแล้วดองพุ่นบ่จะได้ไปอีกบัดนี้
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
อยู่เฮ็ดนาเลยบ่
บ่ได้ไปอยู่เฮ็ดนาเด้อ
ได้เกี่ยวข้าว
โอ
อยู่เฮ็ดนาเลยติ
ได้เกี่ยวข้าวแล้ววะ
้ แล้วเกี่ยวข้าวติ
อ๋ออยู่เฮ็ดนาแล้วจั่งข้าวจั่งพากันไปนะเนาะ
คันไปก็ คันไปก็ไปบ่อนใหม่หางานใหม่
บ่อนเก่ามันเป็นแนวใด
งานมันหนักหลาย
มันหนักหลาย
เออพอแล้วเนาะเลิกเติบแล้วเนี่ย
อาจจะมาผูกคอต่อแขนเ
เงินเดือนน้อย
โอ้เงินเดือนน้อย
งินเดือนน้อย
เดือนหนึ่งเท่าไหร่จังว่าน้อยนะ
เดือนละหมื่น
เดือนละหมื่น
แต่งานมันหนักเนาะ
แต่งานมันหนัก มันก็กินอยู่นำเฮาแหน่
ยังว่าแหล้วเนาะ ถือว่าทางน้องมะนาวก็ สิมีข่าวดีเข้ามาแล้วใส่เนาะผูกคอต่อแขนโอ้ยสิได้เป็นเจ้าสาวแล้วเด้นี่เดี๋ยวนี้ก็เดือนเท่าใดเฮ้ยเดือน3 แล้วเนาะ
ขึ้น เดือนสาม
ก็สิฮอดได้แล้วว่าเฮ้ยเดือน4ออกใหม่บ่ได้แฮมเฮ้ย
ออกไหม
ออกใหม่
เดือนสี่ออกไหม
โอ้ยใกล้สิฮอดแล้วซั่นนี่เนาะ
ออกไหมจะค่ำนะ
หก
อ๋อเดือน
โอ
4ออกมา6 ค่ำ
้ คันสิเว้าแล้วก็ยังอีกเดือนหนึง
เบิดเดือนนี้นะ
แม่น
เบิดเดือนนี้ออกมาเดือนหน้าเนาะ เตรียมพร้อมบ่ได้เป็นหยังกะเบิ่งยังบ่ได้
อืม สุดชิดเด้
ถามเจ้าสาวก่อน
ชุดไล่แล้วค่ะ เชื่อยังบ่ได้
อ่านึกไว้ดู
ฮะ
เชื่อสมมายังบ่ได้อีกอะ
เสื้อสมมายังบ่ได้
เชื่อสมัยบ่ได้
แม่น
ได้แต่ชุด เจ้าสาวน่ะมีแล้ว
มีแล้ว
ไปซื้อมาแล้ว
แม่น้ำทิพย์ชื่อให้
แม่น้ำทิพย์
โอ้แม่น้ำทิพย์ซื้อให้อันว่าอาผากมันน้ำตู้ชิดนั่นบ่
แม่น
เอาทั้งไอเกดได้สามีแล้วบ่ทั้งไอเกดนะ
เออ
บ่มี
บ่มี
คือธรรมดานะ <laughs> เออ
ไอเกดบ่มี
งานแต่งน้องมะนาวพี่น้องเอ้ย ถือว่าตอนนี้ก็ ยังขาดแต่เครื่องสมมาบ่
เครื่องสมมายังบ่ได้ครบ
ปู่ย่าหลายบ่ปู่ย่าน่ะ
หลายเติบอยู่
หลายอยู่ติ อืม
จะคนน่ะนับคนได้บ่
เราก็ยังบ่จักคักเราก็
คนก็นะเพิ่นสิมา
เพิ่นสิมาหาหกคนน่ะวะ
เออ คันว่าสมมาเพิ่นนี่เอาหยังแหน่สมมา
สิ้นแพรนะ
เออเป็นศีลเป็นแพเนาะ
สิ้นแพรเป็นเสื้อหมอน
อืมก็งบประมาณ2,000นี่ก็ได้อยู่เนาะ
เออก็เอาซ้ำเฮามีแน่เนาะมะนาว
อืม
เพิ่นก็ บ่ปานใดมั้งเพิ่นก็ฮู้อยู่เนาะไอเกดเนาะ
เลย
แต่ทางน้องมะนาวก็ยัง
อ๋อ
จักสิเท่าใดแล้วขนมเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เลยนี่ ว่าง่ายๆก็สิแบบไหว้แต่คอไหว้คอแต่งเลยสิบ่
แม่น
เด้อเพิ่นบอกเองเพิ่น
ฮะ
เท่าไรหะน้องมะนาว
เพิ่นบอกเองเพิ่นบ่
50 ล้าน
50 ล้าน
ข้ามบาทหนึ่ง
อ๋
โอ้โห
งัวงัวงัวสองโตวเหาะ
อ อ๋อ
เขาจะว่าเอาเองเลยอันนี้นะ
เอ้าตุสิได้เว้าเองโลดว่ะ
อ๋อ
<laughs> เอาเต็มที่เลยบ่นะ
นี่หลายแล้วซั่นเนาะ เออ50 ล้านถ้าว่าเป็นเงินไทยก็
50 ล้านคำบาทหนึ่งงัวสองตัวบ่
ประมาณ โอ้
สองโตว
อัน 80,000เกือบ90,000พู้นแหละเนาะ
แม่นอยู่
เออ
ทางอันไอเกตเราเกตล่ามเสียมอยู่พุ่นน่ะขมุมอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ คำบาทหนึ่ง
กดบ่ได้เนาะ
บ่ได้กับพันนั่นแหละ
อืม
ได้ดินอ่อนอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ
เอาก็ยังบ่แข็งปานใดดอกช่วงนี้นะพู้นเดือนห้าเดือน4เดือนห้า
นอนอยู่
นั่นแหละเนาะยังอ่อนอยู่
เออ
พากันกินข้าวกินน้ำหรือว่าซั่นนี่
ยัง
ยังอยู่
ยังบ่ได้กินเช้า
ยัง
ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่
ยัง
อืม
พากันเฮ็ดกินหยังซะวันนี้
ว่าสิตำบักแตง
ตำบักแตง
ตำแตง
แม่น
ได้มาใส่น่ะ
แตงชื่อ
ไปซื้อเอา
แม่น
อืมอยู่ไร่อยู่นาก็ปลูกหมากตอกหมากแตงน้ำในก็มีแล้วบัดนี้
อันนี้นั่น
เป็นผักเป็นมี
เฮ็ดหัว เตรียมปลูกผักไว้ใส่งานแต่งอยู่บ่นี่
อืมถ้ามัน
เวลาเพิ่นใส่รับซีนบ่
สิเป็นแต่ใช้แต่นั่นได้แหละมันสิงามได้แหละ
เอาก็เฮ็ดให้มันงามได้บ่เนาะ
เด้ขี้ฝุ่นกันน่ะ
สิพูดงัวก็มีน่ะโอ้ยฉันเลย
อืม ปิดแกะจูดแก้วก่อนเด้อจูดขี้ฝุ่นก่อน
ปลูกเดือนหนึ่งสิบ่ได้กินบ่เนาะ
ได้กินดอกคันเอาใจใส่มัน อืม
นี่น่ะคนเขาเลียวยังได้ไวอยู่เด้น่ะ
แต่ว่าค่าสินสอดนี่ก็
มันอ่อน
โอ้เนาะเฮ้ยแพงอยู่เดะเนาะ50 ล้าน
เยอะแล้วก็คิดว่าผัวต่างบ้านเด้
เออ
ถ้าคนบ้านเดียวกันคือสิบ่ปานใดแต่ว่าเนาะ <laughs> นี่เราคนต่างบ้านว่าก็เลยว่าเออว่าแพงเผื่อไว้
เออ อันนี้คือทั้งขอทั้งแต่งพร้อมเดียวกันเลยเนาะ
แม่น
เออ
กูไปดึกปานใด
พอได้อยู่บ่ซะเงินจัดงานตอกงานแต่งอะน้องมะนาว
บ่มีหั้นน่ะ
บ่มี
บ่มี
เอาเงินทางใดให้จัดน่ะ
จัก
บ่มีเงินจัดงานน่ะสิเอาเงินใช้จัดงานน่ะ
เราก็ยังบ่จัก
เอ้า
คำผู้ใหญ่เพิ่นบ่ช่วยก็แล้วแหละ
ยังบ่จัก เออเขาผู้ใหญ่บ่ซอยก็แล้วบ่ได้เฮ็ด
อืม อันนี้มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยบ่ซะหรือว่าแนวใดน่ะ
อืม มีอยู่หัก จักสิได้
ไปหาเว้าคนน่ะบ่ซะ
ยัง
แน่
หาแสดงว่ามีเงินนะซะจังว่าหามื้อหายามคักแน่เนาะ
เนาะ
บ่มีหั้นน่ะ
หาแต่ว่าทางผัวได้มีอยู่จักทางผัวกะ
จักนำเลา
ไอ้เกดเด้อไอ้เกดมีบ่ ไอ้เกด บ่มีคือกัน
แม่นเนาะเนาะ
อ้าวแม่นบ่
ได้หลายปานใดซะไปหาเงินกินนี่ฮะ
เราว่าพอแต่ค่ารถ
อืม มาเพิ่นให้เท่าใดซะ
หน้าผากมันนั่นตะกี้นั่น
เพื่อท้องอยู่ไรก็ค่ารถ
อืม
อืมเขาได้จ้างค่ารถ
หากไม่เพิ่นใส่เด้
อืม
ผากมาค่าไปผากมาจักเทื่อน่ะ
ผากสองเทื่อสามเทื่อ
โอ
เทื่อเท่าใด้ฮะ
เทื่อ5,000
เนาะเพิ่นก็ฝากให้หลายอยู่เด้เนาะ
เทื่อละ 5,000 แม่นเพราะว่าเราก็เงินเดือนบ่ได้แพง
เทื่อหนึ่งน่ะ 3,000เทื่อหนึ่ง
อืมแต่เงินเดือนมันก็บ่หลายปานใด
อืม
เอาบัดนี้ถ้าสมมุติว่า คันคือว่าหามื้องามยามดีแล้วแบบว่า แต่ว่าอันส่วนหนึ่งอะรู้แล้วบ่มีผู้ช่วยนำแล้วบ่ผู้ใหญ่น่ะ
มันก็ได้2 ล้านตัวคิดว่า
ก็ได้ 2 ล้าน
ก็ได้ 2 ล้าน
อืม
โอ้ทางเพิ่นแจ้ง้ไว้บ่
โอ
แม่น
จัดงานแต่งน่ะบ่ อืม
เฮาก็ก้าวเฮาบ่มีเฮาก็เฮ็ดจัดน้อยเอาเนาะก็จัดบ่ใหญ่เนาะ
เงินมันชื่อชีนได้2
พอ
ล้านน่ะ
ว่าได้เป็นฮีตเป็นคอง
เออ
ชื่อชีนนะบ่ได้ขางัวเพิ่นน่ะ
อืม
อ๋อ
ไปเฮ็ดน้อยธรรมดานะเนาะพอได้มีฮีตแบบว่า
แม่น
เพราะว่า
อันนี้นะ
เพิ่นเอิ้นว่างานแต่งเนาะ
อืมมีฮีตมีคอง
ตะกี้ปลูกเต็มนานได้ไก่ชะมุนเบิด
อืม
โอ้บ่มีหัวบ่
มันบ่มีรั้ว
ก็มีหัวน่ะงามแหละ
อืม
อืม
เนี่ยเฮ็ดปลูกนานผักไว้บ่มีหัว
คูตึกหัวผักกันน่ะ
ยังนานพักบ่ในนี่กะ
ผักตะกี้น่ะ
พักไก่ชะบ่ได้
อืม
<laughs>
อืม
ไอ้เกดเฮ็ดลาบเสียมคือนั่นแหละถ้าจังว่าพี่ให้เมียขุดขุมให้แล้วชื่อจักอันนี้บ่เฮ้อ
ข้อยเบิ่งย้านอยู่ข้อยเบิ่ง
เฮ้อเนาะย่านแม่นอยู่นี่เฮ้ย
มันขุดสิแล้วเลยน่ะ
เนาะไปมาเฮ็ดลาบเสียวรถถ้าให้เมียขุดขุมลักหัวจนสิแล้วชื่อนี่เนาะ
เออ
โอ้ คักๆๆ ถึกใจได้ว่าถึกใจแต่เบิ่งมีแผนไว้อยู่แล้วนะมะนาวเนาะ ว่าถึกใจได้ไงตัวฮือๆมาเลย
<chuckles> อืม
ใช่แม่ไม่ใช่สละ
อยู่เรือน
อยู่เพื่อน
เอออยู่เรือน ว่าช่วงนี้ก็ลูกผัวมานี่ก็มานาทุกมื้อนะบ่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
มาคุมื้อ แม่น
อืมเป็นจั่งใดช่วงผัวอยู่กับผัวบ่อยู่ตัวใดดี
ผัวอยู่ได้บ่
ว้า
ช่วยกันเนาะ
เอาผัวอยู่ได้เฮ็ดเวียกช่วยกันเนาะ
แม่น
ถ้าผัวบ่อยู่บัด
อืม
ผู้เดียวอะ
เฮ็ดผู้เดียวบัดบ่เป็นได้แม่นบ่
เออ
เป็นอยู่มันห่าง
เวียกบ้านการเมืองเฮ็ดบ่เป็นได้เนาะผู้เดียวเนาะ
มันก็เมื่อย
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไผเฮ็ดให้กินซะ
เฮ็ดเอง
โอ้ผัวบ่ได้เฮ็ดให้กินเนาะ
ลางเทื่อเลาก็เฮ็ด
เออ
อ้อมข้างแบบนี้เนาะ
แม่น
เออ
อ้อมมานานนี่เลย
เออเอาไปซ้ำนี่แหละเอาพวกไปนานพักนี่แหละ
<chuckles> เอ้ยมะนาวเอ้ย
เป็นได้เฮ็ดน้ำเสียโอเคแล้วบ่
นี่แล้วดับ
พี่ก็มาคุดนำกันพี่กว่าพี่
ฮะ นี่เลย
อืม
นี่แม่ก็ขุดให้ปลูกผักไปเลย
มาซอยกันเนาะอาโต้
ให้ดอกยามนี่มันยังดินยังบ่แข็งปานใด
อืม มาซอยกันขยัน
คือเราว่าแล้วมีผัวมาเฮ็ดช่วยกันมันก็ เฮ็ดหยังมันก็พอเฮ็ดได้แม่นบ่
อืม
แม่น
เฮ็ดผู้เดียวมันบ่เป็นเฮ็ดได้เนาะมะนาว
อืม
<chuckles> อืม เห็นไปซี้ก็โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยก็ดีมุกดีใจนำเด้นี่ ซอยกัน ขุดฝังปลูกผักปลูกหญ้า มีนั่นมีนี่ก็เฮ็ดซอยกันไปนำกันเลาะร่องเลาะร่องเนาะ อืม แต่ว่าบัดนี้ทางอ้ายเกดน่ะมาเลยจนพาแล้วข้าวแล้วน้ำพู้นบัดนี้เนาะ
พูดแล้ว
ป๊าคือสิอยู่ดนแท้ล่ะหือ
บ่มีผู้เฮ็ดนาเด้แล้วว่ะ
บ่มีผู้เฮ็ดนา
บ่คือบ่นั่นแล้วก็ไปแล้วก็ฮอดยามนาแล้วจั่งมาอีกหั้นน่ะ
มันแบบพอดี
มันใกล้แล้วเด้
อืม
ก็มันใกล้สิฮอดงาน
เอ๊ะเดือน
กิน
แต่ง
4นี่ก็ใกล้แล้วเด้เฮาพอ
น้ำกัน
อืม
ดีแล้วต้องเฮาเตรียม
อ
อันืนั้นอันนี้ก็พอดีแล้วเตรียมลงนา
ม เอออาจัดไปซะเนาะ
<laughs>
อืม
จะลงไร่ลงนาเนาะ
ปีแล้วนี่นะอันไถไร่ไถนาน่ะจ้างรถไถเขาเจ้าบ่
จ้างรถไถเขาแล้วว่าบ่
อืม
ปีนี้ก็จ้างอีกคันบ่ได้
อืม
เองจ้างเขาไถให้อีก
อืม
บ่ได้ก็จ้างอีกเนาะ
แม่น
แพงบ่เพิ่นเอาเป็นไร่บ่หรือเอาแบบใด
ก็เด้ข้อยบ่ฮู้นำเพิ่นก็บ่ถามเพิ่น
โอ้
เพิ่นเอาเป็นจั่งใดเอาเป็น
ถ้าคนไทยให้
สอบเอา
จ้างแบบเหมาเลยบ่มะนาวเอาไปเลย
ฮะ ไปเหี่ยวกัน
สองคนมันก็เฮ็ดไว้เนาะ ขุดมื้อนี้ก็พังไว้แล้วได้นี่แต่พังหัวเมียนี่ก็หาตัดไม้หยังว่า เฮ็ดห้าไว้บ่
เฮ็ดเฮา
ถ้าไม่ห้าวแท้
ฟังน้ำเรื่อยเลยขุดแดงฟังน้ำเรื่อยแล้วหลัก
อืม
อืม มันไม่เอาพังไปเลยบัด
อืม ช่วยกันชี้กันไว้เนาะเฮ้ย สองมือก็ใครกลัวมือเดียวคือว่าหั้นแหละ เบิ่งเด้อพอแต่ขุดโดด
เบิ่งเสียปวดหัวเมียซะ
เสียมล่ามเสียมงัดข้างกระต่ายเมียขึ้นหาบ่เอาอีก
<laughs>
ลามเสียมลามนี่คนยาวครับ
แล้ว
เสียมยามติ ไปวัด
งัดลงใส่หัวห่วย้
เมียเหรอโอ ย
พอแห้งแล้วสิว่าโอ้ยวางแผนให้เอาเสียมมาตีหัวข่อยบ่เป็นเลยเว้ย
มันฮักกับพ่อต้อง มันสิว่าให้กันอีกแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะ
เออเห็นบ่
ว่าผัวตั้งใจตีบ่แห้งแน่เนาะ
แท้บ่แม่นบ่เห็น
<laughs>
บ่
เออ
เป็นแหน่ในช่วงที่ว่าห่างจากลูกจากเมียคิดฮอดเมียอยู่บ่
คิดฮอด
คิดฮอดอยู่ติ
คิดฮอดแล้ว
เออ <laughs>
มาหน้าเลยคิดฮอดผัวอยู่ว่าเห็นมาหน้าตอนผัวบ่อยู่นะ
นอดอยู่
คิดฮอดอยู่
เออ <laughs> ว่านอน น้ำตาเกือบหน่วยทุกคืนไปจ้ะนี่ บ่
บ่ปานนั้นดอก
เออ <laughs> อ้าวอย่ามาคิดฮอดแบบเขาไม่ประมาณเนาะ
เออ
กำลังอยู่ร่วมกันมาจากกันเด้
อยู่นำกันบ่ได้เฮิงวัดไป
เออ
ทำงานอยู่ไทยสิ
อืม
ไปได้ประมาณจักเดือนบ่ให้เกดจะไป
2 เดือน2 เดือนปลาย
วัน2 เดือนกว่าๆเนาะ
อืม
2 เดือนกว่า
คือว่าแล้วเนาะ
เออ เครื่องเคียงได้หามาบ่ได้ว่าเขามาไปวันนี้บ่ได้อยู่บนเก่า
มาเบิด
เอามาบ่ได้
มาเบิดอ่ะ
อืม
เออ
ตัวครบเลยบัดนี้เนาะ
ถิ่มน้ำก็มี
อืม
อืม <chuckles>
อยากมาแห้งเอา
อยาก
อืม
บ่ทัน
มาแฮง
คิดฮอดเมียแรงนะเบิ่งนี่
เขาว่าอยากมาน่ะคือเดี๋ยวนี้แล้วได้บ่
โอ้ย
อยากมาแฮงเด้เพราะว่าเมียก็อยู่บ้านเนาะ
แม้ขนาดรถเพิ่นท่าผู้นั้นผู้นี้ยังใจฮ้อนบ้าเมื่อ
อืม
ไม่ไหวหรอกนะ
เออต
แท้รถเขาขาโคตรขาผู้นั้นขาผู้นี้
เด้ อืม
เออ
เถิงบาดนี่
โอ้ยเนาะ
โอ้มันคือรถเขาเองนะเว้ย
เฮารถสายทางเด้เนาะ
น้องมะนาวก็หัวหัวสิมาก็คองทางแล้วนะเฮ้ย <laughs> บ่กินฮอดข้าวฮอดน้ำเฮ็ดจักนี่บ่ เอ้ยเนาะคือว่านะเฮ้ยข้าวใหม่ปลามัน
คุดแบบมันมีเพื่องเนาะมันต้องนั่นเนาะ
อืม
เคลียร์ออกนี่ได้ เพื่อน จังสิขุดง่าย
อืม
แอมน่ะเอาหยังก็แอมนี่นะ
ยิง
แยงเพิ่นซื้อแยงมาให้บ่
ยิงบ่คือแพ้มดำนั่นน่ะจัก
ไทยแลนด์บ่
แม่นแพ้
เออคัน
แพแลนด์
นั่นน่ะ
แพ้แล่นน่ะคักอยู่
ดำเนาะส่วนหลายเนาะเฮ็ดสวนผักเนาะ
คันแยงนี่ย้านมันต่ำโพดเนาะเวลาอัน
แม่นเพราะว่าแพแลนด์น่ะมันสิสูงเนี่ย
เออเวลาไก่หยังมันก็เบะ
ค่ากองขี้เหงื่อนี่จ้ะบัดนี้ยังบ่ได้จูด
นั่นมันสิเข้ามาเขา
เออแล้วก็จูด จูดก็บ่ไหวจูดบ่ได้เนาะมันลมเนาะยันใหม่
โอ้มึงแน่เพื่องน่ะเต็มอยู่
ยันใหม่เพื่องมันยังไม่จะเคลียร์ออก
แล้วเราก็เคลียร์ออกก่อนง่ายไปทางบ่อปด
เออเพราะว่าคำว่าจูดนี่มันญาติมันนั่นเด้
อืม
ยันใหม่เสียที่
จูดบ่ได้สวยล่ะ
จุบ่ได้ได้
มันลมเนาะ
จูด
บ่แห้งแน่ใหม่เพื่องไม่เท่าสิให้หัวอีกแล้ว
โอ้ ลามมาใส่ม้วนนี่เอาบ่ได้ก็ได้
อืม
แม่นได้มอดบ่ได้เลย
โอ้
มันลม
เฮ้ย ไปเบิดแล้วกระปาดหัวเหี้ยแล้วแล้วมันน่ะมีแต่ไม้ดอกๆครับ
อืม
มุนเบิดแล้วน่ะมันน่ะ แล้วน้องมะนาว <laughs> แม่ถามว่าสิโยกไว้สะพานนี่บัดนี้ <laughs> จูนเขาว่าไง
ว่าไม่เท่าสิย่องบ่ได้ย่องนะติ
<laughs> เออ
บ่ยอมแล้ว
เฮ็ดไฟใหม่หัวแล้ว
เออไฟไหม้หัวไหม้หัวเถียงศอกพอกมาแล้ว
<laughs> กระปาดหัวมุนเบิดเนาะ <laughs>
เออ
อีตัวไหนหนีบาดนี่
โอ้ย
เออได้นี่ไปอยู่ไสบัดนี้เนาะ
อืม อืม
ไปอยู่ไสบาดนี่
อืม
ตัวไหนหนี
เออ
โอ้ขอเมื่อบ้านพุ่นแน่เนาะ
อืม
เมื่อปากเสพุ่นแหละ
อืม
มาอยู่พุ่นแล้วติ
เออ
บ่ปานนั้นดอกเราก็เฮ้ย
อืม
<laughs>
เนาะมะนาว
อืม
เอาบ่หยอกกันเด้อ
เป็นจั่งใดซะเฮ้ยคือได้ยินข่าวว่าอัน เรื่องเรือนเรื่องซานบ่ช่วงนั้นน่ะ
เพิ่นว่า แล้วผูกแขน
เออเพิ่นยังสิสานต่อให้อยู่บ่
แม่นยังสิ ต่อไปอยู่พุ่นน่ะ
เออ เอาก็พังไปเนาะบัดแล้วเวียกแล้วงานตัวนี้ก็ดีแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วย
ฟังไป
เพราะเฮาก็ยังบ่ฮู้ได้เนาะว่าเพิ่นสิดำเนินไปฮอดไสเนาะ
อืม ปลูกก็มาปลูกนาพี่แหล้วปลูกกะ
เอา ทีละขั้นตอน
ปลูกพี่บ่
ปลูกนะ
เออปลูกพี่แหล้ว
พวกที่หน้าเพิ่นสบายเพราะว่าคนซุมื้อนี้ก็สิออกมาให้มาหน้าบ่ได้
เออ หลังน้อยพอดีอยู่หั่น
เฮ็ดหลังน้อยพอดีอยู่เฮ็ด
อืม
ทรงบ่ล้นบ่
จักสิแม่นโชคหยังเราก็ยังบ่จัก
ยังบ่พี่อีกมันบ่ซื้อกันน่ะ
ใช้ชื่ออยู่ คือชื่ออยู่บ่
เอาตาม
ซื้ออยู่ดอกของเจ้าตัวนี้นี่เจ้าหายับเข้ามาพี่มันแม่แท้ยับมาพี่
อ่าอ่า
ตัวนี้ก็ยับมาบ่เสียมเจ้านี้จังสิตรงกัน
เนี่ย คุณมาเมื่อยเริ่มเอากันได้แล้วบาดนี้
เอามาเลยมันได้เฮ็ดแล้ว
<laughs>
ได้ขุดได้ขุดได้
เอ้ยเนาะ
ได้อยู่ดอกนะ
อืม
อ๋อนั่นเป็นละพวกเก่าบ่น่ะ อืม
เออถือว่าสองเฒ่าเพิ่นนี่ก็ขยันหมั่นเพียรพี่น้องเอ้ยออกมาไร่มานาเนาะพู้
มาให้มานาคู่มือได้เดี๋ยวนี้
เพิ่นก็อี เติดละเติดเลยไร่นาเพิ่นก็ได้
มาก็มันอยู่ชื่อว่าพุทธ
อืม
นานพักนานพึกปลูกผักกาเทียม
<laughs>
ไว้ใส่รับซีนบัดเดือนสี่
อืม
วันที่ FC รอคอยน้องมะนาวจะแต่งงาน
ตอนนี้ยังขาดเดือนยังแน่สะน้องมะนาว
ถ้าเหลือ กับ เงินก็ยังบ่มี
อืม
เครื่องสำอางก็ยังบ่ครบ
อืม
บ่เอาก็ยาไปยังเหรอถามมาอยู่บ่เอาก็ยาไปยังเครื่องสำอางน่ะสิ บ่มีเงินซื้ออีกละ
ถามผัวอยู่บ่ขาดอกมายืนเท่าไดมือคอน่ะ
ยังไปถามเพิ่น
ลองถามมึงดูค่ะ มีอยู่บ่เฒ่า
เก็บมายืนได้มืออันนั้นน่ะ
จักแหล้วบ่จักกัน
<laughs>
ข่อยก็ตอบบ่ทันไหนกันถ้าทางนั้นมา
อืม
ถามทางเบิ่งทางผู้ใหญ่นั่นมาก่อนแม่นบ่
ทางนั้นมาเพิ่นสิต่อหรือบ่ต่อเรื่องของเพิ่นเด้
อืม
เพราะว่ามาขอลูกขอเมียนี่มันต้องมีการต่อกันแน่เนาะ
แม่น
ถ้าต่อคำว่าต่อกันสิรุดอยู่บ่มะนาว
อยู่
ฮะ
รุดอยู่
รุดอยู่กะว่าสิรุดเท่าไหร่น่ะ
รุดลงดำ คือว่าเพิ่นโต
อ่ะตัวว่าขลองเท่าไหร่เอาลองมึงอยู่
รุด 50 ล้าน
อ่ะสิว่าสมมุติว่าเพิ่นต่อลงในตัวสิรุดเท่าไหร่
รุดดำ4-5 ล้านนี่แหละ
โอ
คำว่ารุดรับ4-5
้
ล้านเบิดแล้วได้เงินขลองตัวน่ะ
2-3 ล้านก็ได้
อืม
เอาพี่น้องอันนี้ก็ถามเชิบไว้ชื่อเนาะ
อืม
ถ้าเพิ่น ต้องมีต่ออยู่แล้วล่ะเพราะว่าตาม ที่ตามข้องเพิ่นเนาะไอเกดเนาะ
แม่น
แม่น
โอ้คันตามเพิ่นเอานี่ก็หลายได้
แต่ข้ามบาทหนึ่งนี่มันแพงไงได้เหย70,000นี่ได้เหย เอาบาทหนึ่งเลยบ่นะ
บาทหนึ่งเลย
บาทหนึ่งเลยที่
อืม
เอาจัดไปใส่ไอเกดเจ้า
อันตาบไปต่างหาก
มันตากมาตั้งหาก
อ่าเออปากกาสองเด้งบัดนี้ตาบเท่าใดตาบเท่าใดก็ได้บ่บัดนี้
สองเลขเลยบาทเลย
2-3 สลึงก็ได้ตาบ
บ่
ป๊าด บ่ได้ก็รวมแล้วก็อันข้ามืบาทหนึ่งก็ตาบอีก3
อ
สลึงก็ได้3 สลึงก็ได้เติบได้เนาะ
ม โอ้เข้าบาทเลยเนาะ
เออมันจะเข้าบาทหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ไอเกดครองอ่อนเลยล่ะวะ
บ่อ่อนแล
บ่อ่อน้แล้วสู่กันคือเก่าแหละเนาะเฮ็ดได้ซะ
วเนาะ
เอามาให้เมียก็เป็นของเฮาคือเก่าเนาะ
อืม
เนาะนี่ค่าสลามของนั่นพุ่นเลย
ของขี้ห่าเอาเฮ้ยของฝาก
ใจเด้อใจลาย
มาเกี้ยง เออ
อยู่ดีมีแฮง
คือกันคือกันอยู่ดีมีแฮงคือกัน
น้ำบ่นี่
นี่น้ำบ่น่ะ
งามเลยนะ
อืม
โอ้ยน้ำดีนี่
โอ
ยังชื่อเอิ้นบ่ได้
้ ชื่อวานนี่
เออชื่อมือบุไปบุญที่นู่นเน่านะ
เน่าติ
มีแต่หมาเน่าเลือก
คือว่าเลือกอยู่บ่ได้เลือกบ่
แล้วเขาอันเอาตัวเขาขายโลเด้เขาขาย
เลือกอยู่ เขาอันนี้เขามาใหม่เนาะ
อืม
โลเอาเด้
งามอยู่มาเกี้ยงชื่อวาน
เพื่อจะซื้อสลามได้เนาะ
บ่มีคาดบ่
การท่านใส่ดาบ
เอาเสียมโลดไปยังไงขึ้นโลดไปยังปีนไปโลดน่ะ
เสียบลาบย่างน่ะมะนาว
อือ
ง่ายไปแล้วป้าก่อนเสียบสั่นตัวน่ะ
ไงปีนขึ้นไปโลดไปยังคือสิไอ้นั่นแท้
เออ
เออสะขึ้นไปโลดน่ะ
ตอกแตกนะตั้งนุ่มไปย่าง
โอ้ยเนาะ
เนาะ
นี่นะ ไปทางก็ไปหอยกกแค่พู้น
เออ
อืม
เสียบงัดรถ มันง่ายดิ
มันอันนี้อยู่พี่น้องเนาะ
เพื่อเราสิเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเพื่อสิได้พักใส่ลาดจิ้มบัดงานแต่งแล้วเนี่ยบ่แม่นง่ายเด้นี่น่ะ
โอ้พอบ่ได้ซื้อเนาะ
เออแม่น พอบริซื้อพี่น้องเอ้ย
อ๋อเมียคือมีแต่น้ำแท้น่ะ
นางก็บอกกับท่านบอกไอ้เกด
น้ำคอก
น้ำคอก
อ้าโต
บ่ได้ก็หมากกระทันบ่คือว่ามีก็หมากกระทันบ่มะนาวตะกี้นะ
แกมาออกมันนี่บ่
เออไม่แกมาอ้อมทั่วตะกี้พูดมันจักบ่
มาออกตัวก่อนหมด
อืม
ของข่าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิได้พักสลับสิ้นงานแต่ง
อืม
บ่ได้ซื้อเขา
<laughs>
เขาว่าซื้อกะจังไหนซื้อผักจังไหนสิซื้อเครื่องหลายอย่างหลายแนวเนาะมะนาว
เออ
เดียว
เออตัวใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย ตัวใดเฮาหาบ่ได้ตัวใดเฮาเฮ็ดบ่ได้จังซื้อเอาเนาะ
อืม
คือผักหญ้านี่เฮาปลูกได้เฮาเฮ็ดเป็นพี่น้องเอ้ยปลูกเอา คือฮอดเดือน4กันหลายเติบอยู่ดอก ค่อยเฮ็ดค่อยไป ไปอยู่ดอกผัวเรากับคนลุคนมัน
อืม
ดำหน้าเป็นนี่แล้วไว้ดอกเนาะเฮ้ยเนาะ
หลายคนที่บ่
เห็นบ่ แต่ว่าแล้วไว้แล้วจะดื่มแล้วหน้าเต็งไก่หน้าป้าตัวเด้อ
บ่ดื้อแล้ว
<laughs> ซอยในที่บ่
เออไปช่วยเต็งเด้อ แล้วไว้แล้วเพิ่นตามมีอันมีไอเกตเลย
โอ้
อืม
มีลูกมีผัวเลยเนาะ
ลงดำหน้านี่
ฮะ
ให้นี่น้อยถ้ามีเต็มตึงบ่จ๊ะ
ใช่นะเจ้านะ
เออ บ่ให้หน้านี่น้ำดำหน้า
เออ
ให้หน้านี่ชอบนี่เต็มตึงบ่จ๊ะกว่า
เต็มตึง
อ๋อเพิ่นสิจ้าง
อืม
<laughs> เห็นบ่ สิจ้างอ่ะบ่เต็มจึงนะ
ลูกเด้
โอ
เออคนลาวทางเพิ่น
้ เพื่อลูกเพื่อเต้าทั้งเทื่อลูกมาซอยเนาะ
แม่น
เออยายบาสิจ้างนะสิดอก ทั้งเทื่อลูกเต้ามา
ลูก
อืม
ซอยกับเต็มตึงแม่นความเจ้าอยู่
เออ
สองคนได้อยู่ว่า
มารวมกันทั้งแม่เฒ่าทั้งลูกทั้งเมียกับสี่หา
อืม
มาร่วมทั้งนี้เด้
คนเนี่ยเนาะ
จักปีแล้วลูกเจ้าแต่อันไอเกต
ผู้ดา13
คือละ 13
ผู้กกไอ้ห่ะ
ผู้โคกบ่หอยผู้โคกนี่มันบ่แม่นได้ลูกแล้วบ่
อืม
ถือว่าใหญ่นะเนาะ
เออ
แต่ว่าทำกันกับรุ่นเมียจัก บ่
บัดนี้คำว่าได้แต่งการแต่งงานกับน้องมะนาววางแผนไว้กะว่าจะลูกจะคนบัดนี้
เดี๋ยวที่เพิ่นเด้อ
บ่
<laughs>
กะว่าจะ
เจ้านี่
เอาทั้งผัวกับชองเลยเนาะ
จักแล้ว เดี๋ยวนี้ยังแบบไรเดี๋ยวนี้นะ
เออ
ยังบ่อยากได้เดี๋ยวนี้นะ
เอาผ้าเอาขยะดอกเนาะเอาลูกมันไม่ใช่เรื่องง่าย
บ่มันก็มีนั่นอยู่แล้วสมมติว่าเขามีอายุไปหลายมันก็ได้ยากอยู่ได้เฮ้ย
อืม
ผมเฮามีผมมีโอกาสกับพ่อเอาอยู่ได้
มีโอกาสบัดได้ออกมาบ่มีเงินก็
แม่น
<laughs> ลำบากเลยเท่าไรเลี้ยงลูกทุกมื้อนี้นะ
แม่นมันก็ลำบากอยู่ค่ะแต่ก็เพื่อไว้คือว่าแหละ
อืม อืม ถ้ามีแต่ว่าคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้ทาง
ทางลาวเฮ็ดเวียกไปก่อนเนาะ
เฮ็ดเวียกไปก่อนเนาะเดี๋ยวทางเราสิได้พักคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวอย่ามาเพิ่นอยากกินข้าวเที่ยงเนาะแม่นฮอดเที่ยงเนาะบ่สไลเนาะ
เพิ่นว่าอยากกินข้าวกินน้ำได้พี่จักพี่น้องเลย แม่น ฮอดเที่ยงนะบ่
เด้อ
ฮอดเที่ยงเดียวเบิ่งตะเวนคำเดียวเบิ่งตะเวน
ข้าวเช้ายังไม่ได้กิน
อ๋อ
ฮะ
ยังไม่กินข้าวเช้า
บ่ได้กินข้าวเช้า
ยังไม่ข้าวเช้า
ยัง
ป้าสุเจ้าอยู่ยังสู้พากันกินข้าวเช้านะ
อืม
ว่าสิตำหมึกแตงกิน
เอออ้าวพาไปกินข้าวก่อนซะเนาะจะได้บ่มีแฮงนะฮะ
เอาข้าวกินข้าวก่อนสบายเกดไปกินข้าวกันยังมาเฮ็ดอีกปะ
เออ
พอดีแล้วลงมา
เคยไหม <laughs> บ่
แล้วก็พอดีเฮ็ดคุดนี่แล้วก็ลงมาอีกรอบนี้ก็คุดนี่ก็แม่นอ้อมเลยบาดนี้
เออ เออ เออ
ไปไหมไปตำหมึกแตงไหม
ฮะ
พุทธา
แตงก็สบายดีเด้อ
โอเคโอเคอ่ะสบายดี
โอเคสามีแต่ว่าให้ผัวคุดท่าโตกันขึ้นตามแตงท่าเด้อ
สองรักก็พอแล้วนี่สองขุมนี่
เลย
เนาะ
อ่ะสบายดีเด้อทางอังกฤษเด้อ
สบายดีเด้อจ้ะเด้
เลย
อ
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องมะนาวเพิ่นเนาะถามไทยเรื่องการแต่งงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ตอนนี้ก็ คือว่าหั่นแหละเพราะว่า เพิ่นอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะยังเงินค้ำก็ยังบ่พอว่าซั่นเนาะ ก็พังไปเนาะบางทีก็คันว่าเงินบ่มีก็ อาจจะ บ่ได้เฮ็ดว่าซั่นเนาะถ้าว่า มีเงินแหน่ก็คือว่าหั้นแหละ ก็เฮ็ดให้มันแล้วเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ล้วนแต่ใช้เงินพี่น้องเขาอยากมักแพง เอาแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบมุขขอบใจพี่ภาพประกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยที่ทุกท่านเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสบายดี